สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้เราพามาชม Yaris Ativ นะครับโฉมใหม่นะครับผม สองพันยี่สิบสาม เลย คันนี้สีดำนะครับ ดำมุกเลย ลูกค้ามาใส่เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ รุ่น Foresta นะครับผม ครับสีดำนะครับ เงาเงานะครับผม ตัดด้วยแดง หล่อๆเลยดุๆครับผม ครับเส้นสายงานสวยคมมากนะครับแล้วงานตอนนี้เข้ารูปเป๊ะเลยครับ Foresta แท้นะครับผม ลูกค้าเพิ่งออกจากโชว์รูมเมื่อวานนะครับ วันนี้เช้าวิ่งตรงมาทันทีนะครับผมมาติดที่ร้านเลย หล่อมากนะครับ ชุดนี้บอกเลย สเกิร์ตหน้านะครับผม ดูด้านข้างกัน อ่ะสเกิร์ตหน้าหลังข้างนะครับ สีดำเงาตามรถนะครับ ตัดเส้นแดงนะครับ ลองดูเต็มๆคันนะครับ สวยงามลงตัวมากนะครับผม เดี๋ยวสเกิร์ตข้างนะครับ ตัดแดงพร้อมติดโลโก้ Foresta นะครับผม ด้านท้ายคันนี้ไม่มีท่อคู่นะครับ เป็นงานดีไซน์แบบสำหรับคนที่ไม่ชอบท่อนะครับผม ตรงกลางมีไฟทับทิมนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายขวาเป็นทับทิมเดิมของรถนะครับ ยังใช้งานได้เหมือนเดิม นะครับ ตัดสีบรอนซ์นะครับผม โลโก้ Foresta นะครับผม สวยงามลงตัวมากๆนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ปีสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์แนบนะครับ ในชุดนะครับ ลาย Kevlar นะครับ จริงๆ คันนี้เป็นชุดเต็มนะครับ มีกระจังหน้าตัวอักษรด้วย อักษรฝากระโปรงด้วย แต่ลูกค้าบอกว่าเอาแค่นี้ก่อน ที่เหลือเอาไปติดเองครับผม แล้วก็จัดให้ไปประมาณนี้ นะครับผม สีดำคันแรกครับพี่ ถ้าสนใจแบบนี้ทักมาได้เลย ร้าน BR Skirt โซนมหาชัยพระรามสองครับผม วันนี้เราไปก่อน ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ